ศาลนะครับคดีจัดการมรดกนะครับศาลจะถามว่าอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับผมทนายธีรวัฒน์ นามวิชานะครับทนายศรีสะเกษวันนี้ก็มาพบกันว่าด้วยคดีมรดกนะครับ เมื่อเราไปศาลนะครับสิ่งแรกที่ศาลจะให้ทำก็คือสาบานตนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นศาลท่านก็จะถามว่า ถามชื่อ นามสกุลอายุอาชีพนะครับแล้วก็ที่อยู่นะครับหลังจากนั้นศาลก็จะให้ทนายถามนะครับซึ่งทนายก็จะถามอยู่ประมาณ สี่ห้า ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือหนึ่งความสัมพันธ์ของคุณกับผู้จัดการมรดกนะครับอย่างเช่นเป็นสามีภรรยานะครับจดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่านะครับเป็นลูกเป็นบุตร นะครับเป็นพ่อเป็นแม่นะครับแล้วก็ เจ้ามรดกนะครับมีลูกทั้งหมดกี่คนนะครับพ่อแม่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายหรือยังนะครับเพราะว่าบุคคลดังกล่าวเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกนะครับ อันดับที่สองจะถามว่าเจ้ามรดกนะครับถึงแก่ความตายเมื่อไหร่นะครับที่ไหนนะครับอืม หลังจากนั้นลำดับที่สามก็จะถามเกี่ยวกับทรัพย์มรดกนะครับว่าผู้ตายมีทรัพย์มรดกเป็นอะไรบ้างนะครับที่ดินหนังสือ บัญชีเงินฝากนะครับสัญญาเช่าซื้อนะครับคู่มือรถยนต์นะครับรถยนต์นะครับก็ระบุไปนะครับหลังจากนั้น ลำดับที่สี่ก็จะถามว่าก่อนตายนะผู้ตายได้ทำพินัยกรรมไว้หรือเปล่านะครับได้ตั้งใครเป็นผู้จัดการมรดกหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็ผ่าน หลังจากนั้นก็เหตุขัดข้องนะครับที่ได้มาร้องศาลนะครับส่วนมากก็จะถ้าเป็นที่ดินก็แจ้งประมาณว่าไปติดต่อที่ดินแล้วนะครับที่ดินไม่ดำเนินการ โอนมรดกให้ต้องมายื่นคำร้องก่อนนะครับหรือว่าไปธนาคารธนาคารก็แจ้งให้มา ตั้งผู้จัดการมรดกก่อนนะครับถึงจะดำเนินการโอนที่ดินถอนเงินให้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนมายื่นคำร้องนะครับทายาทให้ความยินยอมมาแล้วนะครับประเด็น ต่อมาก็จะเป็นเรื่องคุณสมบัตินะครับไม่เป็นคุณสมบัติต้องห้ามตามกฎหมายอย่างเช่น อายุบรรลุนิติภาวะนะครับไม่เป็นบุคคลวิกลจริตไม่เป็นบุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถแล้วก็ ไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับ ถามคำถามก็ประมาณนี้นะครับคดีมรดกใช้ระยะเวลาในการไต่สวนคำร้องประมาณ ไม่เกินห้านาทีก็เสร็จนะครับ สุดท้ายมีประโยชน์กดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับ